กูอะ
คุณอะทำ
เชิญกูมาคุยอะ
เชิญมาเลยคุยด้วยกัน
คุยเรื่องอะไรวะ
คุยเรื่องคุยเรื่องนี้ไงไอ้นั่นอะ เรื่องเนี้ย เนี่ยเรื่องเนี้ย
อะไรวะ
เรื่องนี้ไง
ฮะ
เฮ้ยไหน ไม่มีอะไร นั่นอะ
หืม
วันนั้นแวบวันนั้นแวบเข้าไปฟังคุณ Live อะ มันมีเมาส์แซบอะไรหรอ
อืม
อยากฟัง
มันจบไปแล้วครับมันจบไปแล้ว
เฮ้ยคุณร้องเพลงนี่ดิ ร้องเพลง
นี่แหละ
มนต์รักจิ้งหรีดดิ
กิดกิดกิดอ่ะ
กิด กิด
วางไว้ตรงไหนได้บ้าง อืม บีโธเฟนครับ
แล้วไม่ร้องอ่ะ ไม่ร้องอ่ะ
ลองไม่ถึง เฮ้ยเพื่อนกูเพื่อนกูเข้ามาดูด้วย
ไหน
แต่ว่าเขาไม่รู้จักมึงแต่ว่าก็เชิญเข้ามาเลยแบบ
ใคร เอา มามามาให้หมด แล้วคุณแอดได้ป่ะหรือว่า
มันหายไปแล้วอะมันหายไปแล้วฮะเฮ้ยชาโดชาโดเข้าร่วมแล้วอะ
ไหนชาโดเอาชาโดมาดิ เอาชาโดมา
ชา มันเชิญยังไงอะเชิญไม่เป็นอะ
ชาโดเหรอ
เฮ้ยปูนปูนก็มาว่ะ
เฮ้ย โอ้ย ชาโด
โอ้ย ตั้งยังไงได้
ส่วนละ
ไว้ห้องน้ำ ปิดก่อน
ฮัลโหล
ฮัลโหล
อยู่ไหนเนี่ย
สวัสดีครับ อยู่บริษัทพี่อยู่บริษัท
อยู่ บริษัทที่ทำงานหรือว่าเป็นบริษัทอะไร
ที่ทำงานที่ทำงานที่ทำงานใช่
อ๋อ
จริงๆไม่โกหก
อ่ะยังไม่ได้ว่าอะไรเลยฮะ
เออ ทำไม
เฮ้ย ว่างเหรอว่างกันเหรอหรือไง
คือ เออ เพิ่งทำงานเสร็จแล้วเพิ่งกลับมาคอนโดเนี่ย
อะไรนะพี่
เพิ่งทำงานเสร็จแล้วเพิ่งกลับมาแล้วไปดู Live ไปพงแม่งอยู่ดีๆพงเชิญเข้ามาใน Live
อ๋อเดี๋ยวไอ้พงก็เจอบอสพวกเนี้ย
จริงเหรอทำไมวะ
ใช่ เตรียมเตรียมโต้รุ่ง
ทำไมอะ
ขอบีบหนักๆครับ
อืม พ่ออย่าขยับบ่อยค่ะมันกระตุกมาก ผมไม่มีที่ตั้งโทรศัพท์ก็เลยตั้งอยู่ ในมุมที่อันตรายมากๆเลย หาที่ตั้ง
อะไรยังไง
ตั้งอยู่มุมเปียโนตอนเนี้ย คือมันจะตกตอนไหนก็ไม่รู้
ตกตกไปเถอะ
วันนี้ทำไมคุณถึงมา Live ครับมีคอนเทนต์อะไร
ไม่มีคอนเทนต์อะไรแค่อยู่ดีๆก็จะจะไลฟ์ทำงาน แล้วเงาเงาก็เลยเอ๊ะ
อ๋อ
ไหนลองไลฟ์ดิเผื่อมีคนคุยด้วยมีเต็มเลยเนี่ย
แล้วผม แล้วผมเข้ามาทำไม
คุณเข้ามาร้องเพลงให้ผมฟัง
อ่า
พี่เบียร์ สวัสดีฮะ ตอนนี้ใครค้างบ้างเนี่ยรู้สึกว่ามันต้องมีคนค้างแน่เลย
ค้างไหน ค้างไหนเราอ่ะคือเนี่ย
เออ
ขอโทษครับ
จั่วหัวมาอย่างเงี้ยเลยเหรอ
เจอจั่วหัวมาแต่ต่อวะ ใจ อ่อนให้ ฉันสักที
เอา ไปแล้ว
อันนี้ชื่อเพลงนี่ชื่อเพลงอะไรนะชื่อเพลงอะไรนะ
ดาว
ดาว หลวงพี่ ดาวก็บอก ไอ้ไอ้บงไอ้บงไอ้ผงไอ้ผง
ว่า
ผม
ว่า
โอเวอร์เพลงสักเพลงไปเราไป
มันมันได้เหรอวะมัน delay นะ
ไม่ไม่ไม่ถ้าตอนเนี้ยไม่ว่าเวลาอยู่ด้วยกันไง
อ๋อไปเจอกันเหรอซ้อมดนตรีปะ
ใช่ ไปที่ห้องซ้อมไป
อยาก เออไปห้องซ้อมเล่น
ได้ได้ได้
ๆได้เจอเลยฮะ
พงเล่นอะไรพง
ขอตีกลอง
พงเล่นอะไรเบสเหรอ
เราขอตีกลอง
เอากีตาร์เฮ้ย กีตาร์มาว่ะ
เฮ้ยเรามาลองลองลองร้องดูว่ามันมันจะแบบ ลองให้มันตรงอ่ะแบบไม่ delay ไหม
อ่ะ <laughs> คนเอาจริง เอาเพลงเอาเพลงอะไร
คุณสไตล์กีตาร์หน่อยขอขอสักเพลงหนึ่งดิ
ไม่รู้อ่ะมันต้องดูคอร์ดอ่ะ
พงชอบเพลงอะไรอ่ะ
ผมชอบทุกเพลง
ที่คุณร้อง
อะไร
พงชอบเพลงที่เปิดที่อินฟิ
ขอจั่วหัวหน่อยขอจั่วหัวหน่อย เด็ดเด็ด
เฮ้ย กรีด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 จริง
เฮ้ย คอร์ดอะไรวะ
กัน
เมื่อวานกูกูหาคอร์ดทำไมไม่เจอ
ฉันมันร้องหาเธอ
แกะเอาเลย
วันละฟ้าครา ด เงาในหัวใจเสมอ
หัวใจเสมอ
ไม่ตรงละ
คลา
เธอ พูด ที่เธออยู่ไหนใจบอกคิดถึงจัง ยามได้ฟังยามได้ฟังจิ้งหรีดร้องหาเอ้าไม่ร้องกันนะ
เฮ้ยกูชอบกูดูทุกวัน
มันดีเลย
ก็คือวิวที่ขึ้นมาของบอสประมาณหมื่นวิวอะเพลง
ไม่รู้ อะไรเวอร์อย่ามาเวอร์
ชอบ ชอบคิด ส่งบ้างดิก่อนบ้าง เป็น cover เพลง
เพลงนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมร้องให้ เพลงไม่ฝันดีดีปะ
ไม่ฝันดี
คอร์ดอะไรก่อนคอร์ดอะไรวะ
แต่ร้องได้แค่ฮุกนะ หรือว่าเราแบบ หมกกบอะคูสติก
ได้เหรอ
เอาดิ
ก็ก็ลองดูลองดู
กบมันห้องอบอบ มันห้องอบอบ
ว่าเอาปกติก็ได้ไม่ต้อง
ไหนจะได้สักเพลง
ง่ายๆที่ ไอเนี่ย ดาวเหรอดาวฟ้าหรือดาววะดาวฟ้า
ดาว
เออดาวดาว
ลอง
มุมมุมก็พอมุมก็พอ
ให้ผม
เออใช่ใช่โคตรชอบ บอส ไว้ไม่ทำอะไร
ฮะ
เอามานี่มานี่เดี๋ยวร้องเดี๋ยวร้องให้ตรง
หากใครคน
หนึ่งมีคำ วันคุณอยากจะพบใคร
ไม่ตรง
ต้องการ
โอ้โห
เธอคือคน
ไม่รอดว่ะ
ไม่ไหวไม่ไหวจริง
ว่าต้องต้องวนกันไปสามคน วนกันไปคนละเพลง
คนละเพลงเหรอ
คนละเนื้อ
เออคนละเพลงแล้วเดี๋ยวผมจะทำงานรอระหว่างนี้
เพื่อ
ได้ได้
เอ้าคนละเพลงไง
คุณพงษ์ครับทำไมคุณนัดผมออกกองหกโมงเช้าตอนแรกบอกคิวผมโมง
ผมไม่เกี่ยวกับ ต้องไปคุยกับ ผมฝึกงาน
คุณ วางเบรกเบรกดาวเหรอครับ
อะไรนะครับ
ให้วางเบรกดาว
งาน
ผมไม่ได้วางเบรกดาวน์ครับ
คุณไปทำงานอะไรกันครับคุณคุณไปทำงานอะไรกัน
หนังหนัง
คุณพงษ์ครับ หนังหนัง
อีกเรื่องของเขา
น่าจะ
ผ้าผีบอก
ใช่ใช่
ผ้า
ไม่ใช่ว่า
ภาพที่บอก
ผีบอก ผ้าผีบอกสอง
ใช่ใช่
ถ้าผีบอก
เร็วเกิน
มันไม่มีหรอก
เดี๋ยว คนแน่เลยว่าเนี่ย
เนี่ย
พี่วอเปิดก่อน
ไปอาบน้ำ
เอ้า
เพลงอะไร
ไปแล้วเหรอ เปิดก่อนเพลงอะไรกัน
เพลงอะไรอะ
เอาไม่ฝันดี
เล่นไม่เป็น ไม่รู้คอร์ด
เอาที่เพลงที่เป็นที่
เพลงนี้เล่นเป็นเหรอ
หาดิ
ไม่ได้
อะไรก็ได้มุมเมื่อกี้ได้มุม
อ่ะ ได้แอบมองเธอข้างเดียวอยู่คอร์ดอะไรต่อ อยู่ที่มุมนี้
โอ้ยเนาะ
ก็พอ
อึ
ไม่มีเงื่อนไขในไข มันจำคอร์ดไม่ได้ คิดก่อนคอร์ดเพลงอะไรที่จำได้วะ
อืม ร้องเพลง
เปิด
นะ
ว่าหรือว่าเปิดไม่ได้เพราะว่าใช้โทรศัพท์ไลฟ์
ถ้าถ้าเราได้เจอ กันอีกสักวัน อยาก ถามเธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่า เธอจะยิ้มให้กันหรือเปล่า ถ้าเราได้เจอกันอีกสักครั้งอยากขอ กอดเธอไว้ให้อุ่นเหมือนเก่า ให้เขาว่าเรา ยังคงเหมือนเดิมไม่เคย จางหาย ไป เหมือนเดิม ไม่เคย จางหาย เหมือนเดิม ไม่เคย จางหาย แม้นานเท่าไรฉันรอ เธอได้เสมอ
อันนี้เพลงมุมเพลงมุมใช่ปะ
เบงมุมครับเบงมุม
บี เค สี่สิบแปด Official
หืม
อะไรนะ
มี ได้เห็นไอ้
เอา
ไปแล้วอ้าวไปแล้วครับ
เอาน่าจะหลุด แต่เราเราชวนเขามาไลฟ์ด้วยไม่ได้ถูกป่ะ มันจะผิดกฎเขาถูกป่ะ
ใช่อะ ไม่รู้อะ
แล้วชาโดหายไป
จะดูไปเติมเน็ตอยู่ เอาไปซื้อบัตรอยู่ บัตรเติมเติมเน็ต เขากลับมาแล้วครับ
ต้องมา อ้าวสวัสดีครับเติมเน็ตเสร็จแล้วเหรอ
หลุดหลุดเติมเนี่ยเสร็จ
แอปได้แล้วไปชาโดบอสต่อ
โอ้ยให้ร้องเพลงตอนนี้เลย คุณดูหน้าผมคุณดูหน้าผมคุณพงษ์
ทำได้คุณทำได้ ร้องมันเกี่ยวกับหน้าเปล่า เกี่ยวกับหน้า
ตาหวานขนาด ตาหวานขนาดนี้ เอาเพลง หากใครคนหนึ่งมีคำถามสักวันคุณอยากจะพบใคร คำตอบในใจคือใครที่คุณต้องการ เธอคือคนที่ดีพร้อม
เฮ้ยเล่นเล่นคีย์บอร์ดใช่ปะเล่นคีย์บอร์ด
เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ตัวเนี้ย
เล่นเล่นคีย์บอร์ดเล่น
เลย
ตอบ
คีย์บอร์ด
ทุกหัวใจ
เฮ้ย
ฝันและฉันเป็นคนที่ประทับใจแป๊บนึงขอจูนก่อนขอจูนแป๊บนึง
โอเคได้ได้
อ๋อโอเค ได้ได้
ไปซื้อ ไปซื้ออันใหม่ไป
เป็นคนที่ประทับใจเธอเช่นกันแต่ฉันก็ไม่กล้าที่จะพูดไป ได้แต่ยิ้มให้เธอเบาๆอยู่ในมุมที่เธอไม่สนใจ แอบมองเธอดูไกลๆอย่างนี้ต่อไป เรียบร้อยแล้วผม
ขอบคุณครับ
แค่นี้นะ
มีคน มีคนนี่ มีคนขอเพลงใกล้เข้ามาฮะ
ใกล้ใกล้เกินกว่าเหรอ
คิวผมเหรอ
นี่ไง ใกล้พอยัง
ลอง ลองใกล้เกินใกล้เกินอันนั้นใกล้เกิน
อ๋อ
ออกไปอีกออกใกล้เกิน
จบไปแล้วครับ เพลงใกล้
แต่ถ้าเพลงไกล
เย่
เพลงไกลอ่ะ ขอร้องพี่บอส
เพลงไกลก็จะประมาณนี้
แล้วแล้วขอเพลง
ไม่ต้อง
ขอเพลงหาย
ไกลไปไกล ไกลไป
ขอเพลงหายอ่ะ
ขอ
เฮ้ย หายจริงว่ะ
เฮ้ย
ขอขอเพลงขอเพลงจีบไม่ติดหน่อยจีบไม่ติด
จีบไม่ติดอ่ะ
เออแล้วขอขอเพลงจีบติดหน่อยขอเพลงจีบติดหน่อย แล้วขอเพลงจีบเท่าไหร่ก็ไม่ติด
ยากอะเนี่ยโจทย์ยากอะเนี่ย เหมือนเตรียมกันมาเหมือนเตรียมกันมา
ก็ประมาณนี้นะฮะ ไปก่อนส่งทุกคน ไปอาบน้ำพงเพลงหนึ่งนี่
เหมือนใช่ใช่ใช่เหมือนกันเดี๋ยว
เอากีตาร์มาด้วย
ต้องตื่นเช้าไง
เอาเพลงอะไร คือคุณอะตื่นเช้าผมอะวางแผนไว้แล้วว่าผมอะ จะโต้รุ่ง
คุณจะโต้รุ่งแต่ผมต้องเข้า
ก็คือ อ่า
สุดท้ายส่งท้ายหน่อยพงสักเพลงหนึ่งหนึ่งผลงานเพลง Infi Infi Infinity ก็ว่ากันไป
ว้า โทรศัพท์ผมไปแล้ว
เอามนต์รักจิ้งหรีดนี่แหละ
รอนานๆก็อาจจะบั่นทอนหัวใจ
จำเนื้อไม่ได้หมดเลย กรีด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 จิ้งหรีดร้องหากัน
ขายของเฉย
ฉันเหมือนใจฉัน มันเรียกร้องหา
เธอ
ฟ้าครับ
รับ ไป
สายนะ
หน้าเธอ
คู่ดาว เธออยู่ไหน เธออยู่ไหนใจบอกคิดถึงจัง ยามได้ฟังยามได้ฟังจึงรีบร้องหาคู่ หากใจไม่คิด กลับ เพียงแค่อยากให้รู้ว่าฉันยังอยู่ที่เดิมที่
ต้องเยอะ
ให้ รอ ประมาณนี้ครับผม
ไปไหน ครับผม
ไม่ยุงเต็มห้องกูเลยเนี่ย
ก็เลยตกไป ครับ
อ๋อโอเคเฮ้ยมันก็มีเหมือนกันนะ
อ่ะ ไปแล้วนะ
ขอตัวแล้วขอตัวเดี๋ยวไปแล้ว
บ๊ายบาย
เจอกันเจอกันเจอกันพรุ่งนี้พงเจอกันพี่บอ
บ๊ายบาย
Welcome to my home
ผม ได้
บ๊ายบาย
งานก่อนฝากผลงานก่อนเอ้าไม่ทันแล้ว
กูจำชื่อเรื่องยังไม่ได้เลยไอ้พง
ไม่ผลงานภาพอีบอกไงยังไม่ถึงท่อนผมเลยไอบีไอบีร้องท่อนเหรอ
ซีมอยเฉยโอเคโอเคโอเคฝากฝากพี่บอกแล้วกันแต่เรื่องต่อไปยังไม่รู้ยังไม่รู้ชื่อเรื่องเลย
โอเค
โอเคบายเจอกันพรุ่งนี้เช้า
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบาย
ซูลู
ซูลูเหรอ
ซูลู
ซูลูซัมบาลูปะ
จริง
อ่ะก็อาจจะเป็นซูลูละ พรุ่งนี้จะเจอซูลูละพรุ่งนี้ซูลูเขาออกงานอีกแล้ว ซูลูงานเยอะกว่าวรรณรัตน์อีก
ยังไม่ ยังไม่เคยเจอซูลูเลย
เดี๋ยวได้เจอผม เมืองห้าทุ่มละนี่ต้องไปละเดี๋ยว เดี๋ยวแฟน แฟนกำลังจะไปอาบน้ำละ ไปเลยอีดอกมีประชุมอีกเนี่ย แฟนมีแตดอีบอลอีดอก
โอเคไปละไปละ
เจอกันนะพี่พงษ์เดี๋ยวไว้นัดกันลูก
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บายบายค่ะพี่วอลอย่าลืมอาบน้ำนะลูกต้องอาบน้ำนะคะมันสกปรกนะวันเนี้ยเราทำงานเหนื่อยๆอ่ะ
ผมอาบอยู่แล้วไม่ใช่พี่แบบว่าโกหกว่าอาบแต่จริงๆไม่อาบ
ฉันอาบแล้วค่ะ
หลักฐานมันคือตรงไหน หัวก็แห้ง
ห้องน้ำที่เปียกห้องน้ำที่เปียกค่ะ พี่วอที่หัวมันแห้งมันมีไดร์เป่าผมค่ะแล้วใครเขานอนแบบหัวเปียกๆคะ
คือผมรู้ว่า
เป็นไร
มันมีทรงของของคนสระผมกับคนไม่ได้สระ
แล้วยังไงทรงมันเป็นยังไงนี่ไง มันก็สระมาหัวมันก็ต้องฟูปะ เป็นเรื่องปกติ ถูกไหมล่ะ
เออ
อ่าเท่านี้ไปไปอาบน้ำพี่วอไปนี้จะไป เดี๋ยวต้องโทรหาแฟนอีกเพราะแฟนต้องไปอาบน้ำละ บายจ้าพี่พงษ์
อาจ้า เลยพงกูเข้ามาดูมึงต้องเชิญกูทุกครั้งเลยเหรอ
บ๊ายบาย ไม่อันนี้พี่โก้บอกให้ลากขึ้นมา
เอาเหรอ
เออ ไหนสักเพลงก่อนดีสักเพลงก่อน
ดีแล้ว เพลงเหรอ เพลงอะไร
เพลงอะไรก็ได้
คิดก่อนฮะ พงคิดมันดิ
เอา
อืม แค่เพียงสบตา ดวงตานั้นก็พาใจเปลี่ยนแปลงไปภายในใจมันไหวหวั่น ทุกวันเวลา ยังคงคิดถึงเธออยู่ตรงนั้น แม้เธอช่างไกล ดาวบนฟ้าหรือไรก็ไม่มีทางจะใจไม่ไหวหวั่น หลงรักเธอหมดใจ กี่เหตุผลใดๆก็ไม่สำคัญ ยังคงมีรักให้เธอผู้เดียวตั้งแต่แรกเจอ ในใจพร่ำเพลอละเมอถึงเธอ ทุกคืนและฝัน ได้เพียงรอยยิ้มที่มันเบาบางทุกที่ที่เจอฉันมีแต่เธอไม่อาจเปลี่ยน ผัน ยังคงมีรักให้เธอผู้เดียวแม้นานเท่าไร ไม่ว่าท้องฟ้าจะเป็นเช่นไรก็ไม่เปลี่ยนฉัน และยังคงหวังว่ามีสักวันที่เธอเปิดใจ แม้จะอย่างไรฉันรักเพียง เธอ ไปแล้ว
บ๊ายบายขอบคุณมาก
ไป ลาก่อน